สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่3พฤษภาคม2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่3พฤษภาคม2568นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือจักริดเกียรติฟูเฟื่องส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยพิกัด103ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมนัสตอยามส่วนพิกัด117ปอนด์นะครับและคู่ที่3เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเสือภูมิตีน้อยคัดชินส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์พิกัด108ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงคือเสือฝั่งซ้ายเกียรติทองยศส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพงศธรแดงเขาทรายพิกัด110ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @py24 ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย py24 ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง @py24 ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่3พฤษภาคม2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบให้ลุ้นกัน1คู่นะครับและมีการชิงแชมป์ว่างอีก1คู่นะครับก็ถือว่าสัปดาห์นี้ศึกจ้าวมวยไทยน่าลุ้นน่าติดตามและน่าชมเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันครับ เริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่13นะครับเป็นการเปิดตัวนัดแรกในมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่13เลยนะครับคนแพ้ก็จะตกรอบทันทีนะครับไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับส่วนคนชนะก็จะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือจักริดเกียรติฟูเฟื่องนะครับหรือว่ายุทธสุราชส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับหรือว่าลาเล่จักรยานมวยไทยนะครับพิกัด 103 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับจักริดก็เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีอายุ 16 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับมีคุณโยธินพลาวุฒินะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้คะแนนสแกนเงินกวยบางคอแหลมที่นครราชสีมานะครับชก100 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตที่จังหวัดปทุมธานีนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรชก101 ปอนด์นะครับล่าสุดก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้คะแนนเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตนะครับที่ทีมมวยสยามอ้อมน้อยชก100 ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่าง100 ปอนด์ด้วยนะครับแพ้ให้กับเพชรน้องบีแล้วก็ไม่ได้แชมป์นะครับเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเลียงผาเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับอายุ 25 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับขวางคอปั้มตีแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ดาวเด่นมวยไทยนะครับที่เกาะสมุยนะครับมีดาวเด่นเกียรติรัฐพลเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนน M16 บ้านแลมบ้าที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก104 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่3นะครับนักสู้บ้านแลมบ้าที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก103 ปอนด์ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก103 ปอนด์เมื่อวันที่29 มีนาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะมารวดทั้ง3ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ163 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ162 เซนติเมตรนะครับใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ60ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาเป็นร้อยเลยนะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 49-50 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่50 กิโลกรัมนะครับเวทน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูหนักกว่าด้วยนะครับล่าสุดนี่ชก103 ปอนด์ส่วนฝ่ายแดงนะครับชกไว้เพียง100 ปอนด์เท่านั้นเองครับก็ดูว่าเวทปะทะเวทพิกัดปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูหนักกว่านะครับชื่อมวยและกระดูกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูมาก่อนด้วยนะครับเพราะว่าชกมวยมาก่อนนะครับจังหวะฝีมือนี่ทรงคล้ายๆกันนะครับแต่ผมดูว่าอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายแดงจักริดเกียรติฟูเฟื่องดูจะเร็วกว่านะครับต้นๆเชื่อว่าน่าจะออกนำไปก่อนนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจักริดเกียรติฟูเฟื่องนะครับต้นๆเชื่อว่าอาวุธเร็วกว่านะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าวงนอกอาวุธดูรวดเร็วกว่านะครับต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับไปปลายประคองตัวดีๆวันนี้ผมมองว่าน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเลียงผาดาวเด่นมวยไทยไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับแจ้งเกิดและเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่1คู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจักริดเกียรติฟูเฟื่องครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับหรือว่าสอโสภิตหรือว่าลูกเจ้าพ่อกุมภกันส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมนัสต่อแย้มสวนนะครับหรือว่ายอดยุทธมวยไทยนะครับหรือว่ามนัสชัยสอโชคมีชัยนะครับพิกัด117 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรป่าศักดิ์ก็เป็นนักชกจากจังหวัดลพบุรีอายุ 18 ปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับเข่าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันที่สระบุรีนะครับมีทางด้านคมเพชรลูกพระบาทนะครับเป็นคนดูแลมีนายกจำเริญสละชีพเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเดชอนันต์วอเวียงสะที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก115 ปอนด์หลังจากนั้นก็แก้แค้นชนะคะแนนเดชอนันต์วอเวียงสะที่นครราชสีมานะครับชก115 ปอนด์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรสุวรรณปอประจันศรีที่เวทีรังสิตชก116 ปอนด์เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมานัดเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับอายุ 22 ปีนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมนะครับคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนนะครับมีคุณอนุวัฒน์แย้มสวนเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้สดเลยนะครับมีชนะคะแนนฟีโน่ชอเกตวีนาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก117 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเบอร์1สอสลับชีพที่เวทีมวยกองทัพอากาศนะครับชก116 ปอนด์ล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเมืองชัยสิทธิ์กำนันเหน่งที่เวทีราชดำเนินชก120 ปอนด์เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่สดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่าด้วยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 170 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 168 เซนติเมตรนะครับใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละ 70 ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 56-57 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 56 กิโลก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับแต่ว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสวยกว่านะครับสภาพร่างกายก็น่าจะดีกว่านะครับแต่การเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่ามาเสียบแทนนะครับเดิมทีขึ้นรายการเอาไว้นะครับทางด้านเพชรป่าศักดิ์จะชกกับทางด้านเพชรสุวรรณสอสราวุธนะครับแต่ว่าปรับเปลี่ยนล่าสุดเป็นมนัสต่อแย้มสวนนะครับผมดูว่าการเตรียมตัวของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็อาจจะดูเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี้ฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับผมมองว่าการเตรียมตัวดูดีกว่านะครับการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างมนัสต่อแย้มสวนไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับและเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์เวท108 ปอนด์ทีมมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือเสือภูมิตีน้อยคชินนะครับหรือว่าชอโชคเจริญการช่างหรือว่าเบนซ์พีเคส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์หรือว่าสจเปียกอุทัยหรือว่าแดงขาวสายนะครับพิกัด108 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเสือภูมิก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับอายุ 16 ปีนะครับดีกีนะครับอดีตแชมป์100 ปอนด์ทีมมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเขาอาชีพเปิดเกมสาดแข้งคว้าคอปั๊มฟัดรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่า 21 ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับทั้งเวทีเมืองกรุงและเวทีภูธรนะครับสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยฟอร์มสดและฟอร์มแรงแห่งปีเลยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่อาศึกมวยไทยที่นครราชสีมานะครับมีคุณสายเรียมสินปุนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีมวยหูหนุ่มบางกระดีให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีราชดำเนินชก103 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่3เพชรโกยศแบงค์ยูโรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก105 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับเสมอกับเพชรตนเปช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก108 ปอนด์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่าง108 ปอนด์ด้วยนะครับเสมอก็ไม่มีใครได้แชมป์นะครับเมื่อวันที่15 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2ไฟแล้วก็เสมอ1ไฟก็ถือว่าฟอร์มสดมากๆเลยนะครับยังไม่แพ้ใครใน3ไฟหลังสุดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเมืองกันเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับอายุ19 ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์ที่ปทุมธานีนะครับมีเสี่ยชายสุโขทัยพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล3ฟอร์มสุดนะครับแพ้คะแนนฉลามชนโหน่งบางสายที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก109 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนฉลามชนโหน่งบางสายที่เวทีราชดำเนินชก109 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแจ้งเกิดชนะคะแนนเพชรเดือดออูดอุดรที่เวทีมวยกองทัพอากาศครับชก107 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่3มีนาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ165เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ160เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะสูงกว่า100กว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาเป็นร้อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ 50-60 ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 52-53 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ 53-54 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะหนักกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เคยชกถึง109 ปอนด์มาแล้วนะครับแต่ทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกไว้เต็มที่ไฟล่าสุดเพียงแค่108 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับก็ดูว่าเวทพิกัดนี้น่าจะเป็นเวทธรรมชาติของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมากกว่าส่วนทางด้านฝ่ายแดงเพิ่งจะปล่อยขึ้นมาไฟนี้เป็นไฟที่2เท่านั้นเองนะครับเวทพิกัดทางด้านฝ่ายแดงจะดูเสียเปรียบนะครับแต่ว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับทางด้านฝ่ายแดงไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับฟอร์มสดเหลือหลายและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิตีน้อยคชินนะครับเวทอาจจะดูเล็กกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มสดกว่าและวันนี้ดูได้ใหญ่นะครับอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์ไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าเข็มขัดนะครับรุ่นไลท์ฟลายเวท108 ปอนด์ทีมเสียอ้อมน้อยมาคาดเอวได้สำเร็จนะครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิตีน้อยคชินครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพงศธรแดงเขาทรายนะครับหรือว่าพลแสนเอกเมืองนนท์หรือว่าหอยหวานโภชนานะครับพิกัด110 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสือฝั่งซ้ายก็เป็นนักชกจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวนะครับอายุ 24 ปีเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงครับเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันกระแลคาสวนหัวใจเกินร้อยนะครับ ปัจจุบันนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศที่นครพนมนะครับมีผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะนอกยกที่4เจ้าตะวันอลิสาคุมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก112 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนยกมณีสนจักรคาเฟ่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก112 ปอนด์นะครับล่าสุดเสมอกับยกมณีสนจักรคาเฟ่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก113 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่7 เมษายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ชนะ2แล้วก็เสมอ1ฝ่ายก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับยังไม่แพ้ใครใน3ไฟหลังสุดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพงศธรนะครับเป็นนักชกจากนครราชสีมาอายุ16 ปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยมัดแรงนะครับเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่อาจศึกมวยไทยที่นครราชสีมานะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เดียวกับเสือภูมินะครับมีคุณสายเรียมสินปุนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีทางด้านแดงเขาทรายนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่ให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะนอกยกที่3เสือขาวกอขันติวงศ์นะครับที่นครราชสีมานะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนมงคลชัยสบุญมีฤทธิ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก112 ปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนสิริมงคลสไก่เวทนะครับที่นครราชสีมานะครับเมื่อวันที่23 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2แล้วก็แพ้1ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านิดหน่อยนะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ 165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 30-40 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี้ชกมาประมาณ 60 ไฟต์นะครับกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ 54-55 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ 53-54 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูเต็มเวทกว่าคู่นี้เป็นประเภทบู๊เปิดเกมชวนทะเลาะหัวจิตหัวใจเกินร้อยฟอร์มดูดีกว่านะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแต่ถ้าพูดถึงหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฝีมือมวยน่าจะดูได้เปรียบต้นๆเชื่อว่าออกนำไปก่อนนะครับบรรยากาศไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับไฟนี้ก็น่าจะมีแดงเขาทรายนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับมากำกับหน้าเสือที่มุมนะครับฉะนั้นทางด้านฝ่ายน้ำเงินหน้าเสือบรรยากาศในเวทีไม่เสียเปรียบแน่นอนนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพงศธรแดงเขาทรายนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมฝีมือมวยไม่เป็นรองแน่นอนนะครับที่สำคัญบรรยากาศไม่เสียเปรียบอีกด้วยนะครับคู่คี่สูสีน่าจะดูได้เปรียบครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4หลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับเพชรพงศธรแดงเขาทรายครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจักริดเกียรติฟูเฟื่องนะครับจังหวะฝีมือคล้ายๆกันนะครับแต่ผมดูว่าอาวุธของทางด้านฝ่ายแดงจะดูเร็วกว่านะครับต้นๆชิงทำก่อนเชื่อว่าต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับเห็นตัวก่อนครับคู่ที่1ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจักริดเกียรติฟูเฟื่องคู่ที่2นะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าผมชอบเรื่องการเตรียมตัวนะครับผมดูว่าการเตรียมตัวดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ ส่วนคู่ที่3คู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสือภูมิตีน้อยคชินนะครับเวทอาจจะเสียเปรียบนะครับเวทเล็กกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มสดกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยอาวุธยาวๆถึงก่อนครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเสือภูมิตีน้อยคชินส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพงศธรแดงขาวทรายฟอร์มดูเป็นรองนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดูดีกว่านะครับบรรยากาศหน้าเสือก็ดูได้เปรียบด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรพงศธรแดงขาวทรายครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ